วันนี้นะคะ พามาดูคลิปต่อของร้าน moshi moshi กันค่ะ ว่างบประมาณ 1,000 บาทเนี่ย เราจะได้อะไรกันมาบ้าง คลิปนี้เป็นคลิป uncut นะคะ ไม่ตัดค่ะ เอาทุกคลิปมารวมกันเลยค่ะ
จ๊ะเอ๋
เหลือตังค์กี่บาทเนี่ย
เหลือเท่านี้ เท่าไหร่อ่ะ40 60 80 100 100 บาทถ้วนเนี่ย
อะไร ว้าวมา ต่อไปจะเป็นแฟนแล้วออกเงิน500 บาท
ฮะ ลองงบ1,000
นอกคลิปนอกคลิป ดูกระเป๋ากันดีกว่าเฮ้ยนี่สวย
อ่ะ อ้าว สไตล์เปิ้ลเลยครับ
109 บาทส่ง75
สไตล์เปิ้ลเลยครับ เนี่ย โหยอันนี้ก็สไตล์เปิ้ลนะครับเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
อ้าวสไตล์ใครวะเนี่ย
สไตล์เปิ้ลไงเปิ้ลชอบอะไรอย่างเงี้ย
จำผิดแล้วตายแล้วหายเลย นี่สีขาวยังไม่มี เอาสีนี้ดีกว่า
เฮ้ยเท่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 
เขารับบัตรเครดิตไหม หมดแล้วตังค์อ่ะ เปิด ตอนไม่เปิดไปสิบแตกถูก ไม่แตกหรอก อันนี้ก็สวยนะแกเนี่ย ปวดไม่ไหวแล้วปวดชั่วโมง
สวยไม่ไหว สวยไปหมด
ไม่ไหวไปเยอะแล้ว เฮ้ยแกนี่สวยนะ บ้า129แค่นี้ก็สวย ระวังหลัง
เออ ดูแบบ
180 บาทส่ง55ก็เหมือนจะ1,000อะเขา ไม่แกนไม่ได้จะกินแล้ว ราคาส่งต้องเท่าไหร่1,000 บาท ราคานี้นะคะ
อืม
ราคาส่งอยู่ข้างล่าง คนละ500
เฮ้ย
เอ้ย มันต้องขนาดนั้นเชียวเดี๋ยวก็ล้มเอ้า แกเหมือนเอาลูกมาเลี้ยงด้วยเยอะแยะ ระวังคนบ้าน ผมเนาะดูผมใช่ปะ มีลูกยัง นี่น่ารักอ่ะ
ซื้อกล่องอีกเหรอ ไม่มีที่เก็บแล้วกล่องอ่ะ
น่ารักมันน่ารักจริงๆนะ อันนี้แบบไมโครเวฟได้ป่าวะ มันเป็นไมโครเวฟด้วยนะ น่าจะลงมั้งโอเคเขียนไมโครเวฟ จะไปที่วอร์ดดีกว่า สีส้ม
ระวังร่วงระวังร่วงระวังร่วง
แต่ฝันในเราเนี่ยถ้ามันร่วงอะ สีส้ม เข้าเว็บด้วย นี่มันอันใหญ่เว้ย
ใหญ่ไปปะ
เปลี่ยนไป
เออเออเอออันนี้กำลังดี เท่าไหร่
เล็กไปนะถ้าเวฟเข้า
จริงเหรอ
ต้องใส่นี้ดิ ระวังชนข้างหลัง
มีสองสีเหรอดูดิ
อ้าวนี่คือได้กระเป๋าแล้วเหรอ
อ๋อ เหมือนจะมีแค่นี้49เหลือ59เลย
อเล็ก49เนี่ย59
อันนี้39
อุ้ยทำดีดี
ไม่หล่นซะน้อย
แล้วเนี่ยไม่ซื้อให้เหรอ โอ้ยมันมีอีกไซส์เอ้ยไซส์45
ได้ไปแล้วครับ
เอาไหม
มันไม่ใช่ช้อน หมายถึงว่า
กินซิ่ง
บัสคลีนเซอร์
ใส่ที่นะแก เลย เฮ้ย
เฮ้ยเขาอยากได้เนี่ยที่ปิดตา
เดี๋ยวก่อนเอาดูหมวกไปสักใบก่อน ทีนี้ไหม
ได้เขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเอาไหม
ของขวัญปีใหม่ก่อน
นี่ไงของขวัญปีใหม่หมด
ของขวัญปีใหม่อ่ะได้ของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเกิดพูดผิดแล้วพูดผิดมากเลยหนักเลย
ทำไม ทำไมยังไม่ผิดหรอก
ผิดหนักเกินไปเลย
ไม่ผิด
หนักเลย
ได้
เข้าไม่ถึงอะ
<laughs>
จริงเข้าไม่ถึงจริง
ตลก เขาไม่ถึงอะไร
ของขวัญวันเกิด
เออไง
อ่ะ 29ที่จะเอา500ที่เลี้ยงจะไปเป็นพันหลายพันเลย
เออ
เข้าไม่ค่อยถึง ไม่สวยกว่าสีเนี่ย
อันนี้มันเป็นมินิมอลแต่มันนี้จะเป็นแบบปลาลูกกุ๊กกุ๊กอะ น่ารักอะ
ลูกไก่ลูกเป็ด
ลูกเป็ด
ตัน นี่ก็น่ารักนะ
เออ โอ้โหย
ตังค์มีป่ะ
ไม่มี
ดำไปหมดเลย เอาอันนี้ดีกว่าที่เป็นสัน หมูหมูหมู สิงโต สัน
เอาร่วง
เกมมันเดียวน่ารักกว่าดูดิเอาวะแกะวะดูดิ
เออเอ้ยสีนี้ก็น่ารัก
ไหม
แต่มันจะเลอะง่ายปะวะ
ไม่รีบถาม แกอย่าไปคิดอะไรมากมาย
ไหนทำหน้าใหม่ดิ
นี่ไหม
เขาว่าอย่างนี้ก็น่ารักที่มันเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย
เออมันจะเป็นผ้าอีกแบบนึง
เออ เขาว่าอย่างนี้น่ารัก เออสีข้างในมันเป็นสีเบจ วาง
ช่วยถึงช่วยถุงช่วยถือได้บ้างไหม ไม่ช่วยอยู่
สีเบจน่ารัก เธอก็ซื้อไปใบเดียวก็ได้นะ แล้วเขาก็ยืมเธอใช้ไง
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เขายังไม่ยืมของแกเลย
ทำไมไม่ได้
แกมันเดย์เปล่าเนี่ย
อุ้ยมันเดย์ก็น่ารัก เขาเหมาะกับอันไหนมากกว่ากัน
อันไหนก็ไหน มันเดย์น่ารักกว่า
มันเดย์น่ารักกว่าเนาะ
นี่ลองใส่เวอร์ชันนี้ดิจริง เนี่ย Sunday Monday เลย
ไหนดูดิ
อันนี้เขาจะซื้ออันนี้
โอ้ย หัวยุ่งเกินปะนี่
เออนี่ไหม
น่ารัก
ซื้อต้องซื้อเลย นะคะเขาน่าจะมองหน้าเรา
อ่ะใส่ตะกร้าไป
โควิดเดี๋ยวเราร้องไม่หยุดเลย อันไหนดีกว่ากัน
อันไหนก็อันไหน ขออีกรอบ
อันนี้
เธอก็ซื้อทูโทนแบบเขาดิ เออเนี่ย
ทรงนี้ไม่สวยเลยพี่
เอ้า
มันเป็นทรงขึ้นอ่ะ
คนละทรงกันเหรอ
ทรงนี้สวยกว่า ชอบที่มันกว้างๆเห็นไหมมันจะกว้าง
อ้าวแล้วของเขาอะ
แล้วแต่ชอบอะ
อันนี้ก็ได้เขาใส่แล้วน่ารัก
เขาเอาไหนดี อ่ะเลือกให้
เลือกให้แล้วแกก็ไม่เอา
อ่ะ เราก็เฉย <laughs> อ่ะอันนี้
เออ เธอแล้วเรามีเงินสดเหรอ
เป็นไงแหละ
ไม่มี
ถามเขาดิแก บัตรเครดิตพร้อมเพย์
พี่คะอันนี้คือสามารถชำระด้วยบัตรเครดิตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ ชำระด้วยบัตรเครดิตได้จ้ะ บัตร1,000 บาทขึ้นไป
ฮะ
ใช่ไหมทำไมดิ
มีขั้นต่ำไหมคะ
1,000 บาท
1,000 บาท
พี่จะซื้อให้เกิน1,000น่ะ แล้วมันจะตีกลับมาเป็นให้ราคาส่งให้ได้1,000อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงแล้วต้องซื้อ1,000แล้วแหละเพราะเราไม่มีเงิน
อะไรนะ
เราต้องซื้อ1,000เลยเพราะเราไม่มีเงินสดแล้ว พูดจริงๆ
พอเราเป็นนางเอก
โอ้ยอะไรวะ
ก็เราไม่มีเงินสดจริงๆ
ก็ซื้อเราก็ซื้อเท่าที่มีสิ เราก็ซื้อเท่าที่มีสิ
เฮ้ยเอานี้ แต่งห้องกัน
เธอ
เฮ้ยจริงน่ารัก อันนี้ไหม
เดี๋ยวมันจะปัดลงอีกเพราะชิ้นนี้ก็200ละอ่ะนี่ที่รัก ตอนนี้
ดูดิหมวกราคาส่งเท่าไหร่
ราคาส่ง95จาก129คิดไหมคิดเป็นเงินสดก่อนอันนี้2อัน260 260กับ40 300 300กับอันนี้อ่ะ400แล้วเนี่ยอีก600เราต้องซื้อโฟมใหม่เพราะว่าเขาจะลื่นหัวแตกแล้ว อันนี้ใส่ห้องน้ำได้
จะไม่ลื่นใช่ไหม
อะไรอะไร ไม่ลื่นไม่ลื่น แกดูดิมันจะเป็นยางในห้องน้ำได้เห็นปะ80 บาทเลือกมาเลย เอาอันนี้ด้วยดิ
ไม่มีอันนี้ไม่ใช่ราคาส่งเหรอมีราคาส่งปะ
อันนี้มาตรงโซฟา น่ารัก ดู ดิ
ชอบชอบหน้า ว่ะ
Good day นะมันบอกว่า Good day เลยนะ เอานี้ดีกว่า
ถือเองนะ
ได้ ฮะ
ถือเอง
ได้ไหมอ่ะอันนี้เอาอะไรไหน ค่ะ กันดีกว่า
เอา เอาไว้เข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหม
เขาจะมีความสุขแบบนี้เลย
อ่า อ่าแล้วเขานั่งรอตรงไหน ถามเขาก่อนว่ามีห้องน้ำเปล่า
อ่ะ มี เขาบอกด้านหลัง
รอตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้ก็ได้อะ
ทิชชู่หน่อย
หยิบเอา อุ้ยมีทิชชู่เปียกไงเธอไม่เอาเหรอ
ไหนอ่ะ
ในถุงนั้นอะ
ไหนบอกใช้ไม่ได้ไงมันใช้เช็ดมือให้เช็ดตูด
ในถุงอะ อ่ะงั้นหยิบเอา
เอาไหน เอานี้ด้วยได้ไหมอะชอบอะ
เฮ้ยเหมือนจะสวย
อันนี้ใช่ไหมเอาไหม
อะไรวะ อะไรวะ อันนี้ก็ได้อะเอออันนี้ก็ได้
6 4ละอันนี้ก็เหลือ500นะ อ่ะ5ละ อันนี้นะ5ละ2เหลือ300
ที่ปิดตายังไม่ได้เลย
ค่ะ หาดิ
ไม่ต้องอื่น ตรงนี้ไม่มี ระวังชนระวัง เอาไปละ เห็นไหม
สีเลยดิเอาปะ ไม่เอาก็ได้ไป กล่องอะไรวะเธอ
ไม่รู้ดิ เก็บของ
เก็บอะไรได้
ตองบล็อก เอาไว้ส่ง กุญแจ
เขาไม่เจอที่ปิดตาเลย
เอาปะ
กระเป๋าเท่ดี
ส่งเท่าไหร่300
ไหนนี่คือราคา
ราคาเต็มราคาส่งอยู่ข้างๆ เนี่ย ส่งก็300
หวาย
ถามเขาไหม
หึ
ถามเขาไหม
ถามว่า เรายังเดินไปดูไม่ทั่วเลยข้างหน้า อืม
本日ももしもしをご来店くださいまして、誠にありがとうございます。当店では、日本雑貨をご購入いただきたい商品があり、どれもデザインや品質にこだわっております。また、電化製品や日用雑貨、キッチン用具、スポーツ用品など、様々な商品を取り揃えております。商品を
ไม่เจอวะ
何かご質問がありましたら、
ลองให้เรา
気軽にお問い合わせください。本日はどうぞよろしくございました。
อุ้ย จะไปด้วยปะเนี่ย
เออไปเรื่อยละจริง มานี่
ซื้อแก้วกาแฟ
เจอปะไม่เจออะ ถามก็ได้ พี่คะที่ปิดตาอยู่ตรงไหนอะคะ
ที่ปิดตาข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ด้านหน้า
เดินตรงไปแถวไอทีอะ
เดินตรงไปแถวไอที ไหนวะ ไม่มีเลยอะ เดินตรงไปแถวไอที เธอ
โอเค เราไปเสร็จด้วย เรียบร้อยจ้ะ ค่ะ อันไหนบ้างลูกของชิ้นเนาะ
ไปเข้าห้องน้ำ
โอเค 178 บาท
โทรเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวเขาหาที่หลบก่อนใจเย็น ไปเดี๋ยวระวังของเราก่อนก็แล้วกัน
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวรัฐจะมาเปิดถุงให้ดูนะคะว่าร้าน moshi moshi นะคะในงบประมาณ 1,000 บาทเนี่ย เราจะได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะที่เราจะให้ดูเนาะนั่นก็คือถังขยะค่ะนี่นะคะเป็นถังขยะที่มีที่สามารถเหยียบได้นะคะไม่ต้องใช้มือเปิดนะคะราคาปลีกของเขาก็คือ155 บาทนั่นเองนะคะส่วนราคาส่งก็คือ109 บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่ค่ะที่ปิดตาของรัฐเองนะคะราคาปลีกของเขาก็คือ50 บาทนะคะส่วนราคาส่งก็คือ35 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นที่ทำไอศครีมนะคะราคาปลีกอยู่ที่49 บาทนะคะส่วนราคาส่งอยู่ที่35 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกล่องใส่อาหารนะคะราคาปลีก39 บาทราคาส่งราคา29 บาทนะคะอันนี้สามารถเข้าไมโครเวฟได้ด้วยนะคะ สีส้มสดใส ต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้รัดใส่ซื้อเป็นแบบ กล่องเอาไว้ใส่ครีมนะคะแบบเผื่อเรา แบ่งครีมไปใช้นู่นนั่นนี่ไม่ต้องยกไปทั้งกระปุกเนาะอันนี้คือถ้าเกิดราคาปลีกเนี่ยชิ้นละ20 บาทราคาส่งก็คือชิ้นละ16 บาทนั่นเองนะคะ ต่อมานะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่ของนะคะใส่ของกระจุกกระจิกหรือว่าใส่พวกเครื่องเขียนนะคะที่เปิ้ลเลือกมานะคะราคาปลีกก็คือ45 บาทนะคะส่วนราคาส่งก็คือ32 บาทนะคะ อันนี้เป็นเคส iPhone 6s ของรัฐเองที่รัฐหยิบมาอันนี้คือมาราคา65 บาทแล้วก็มีป้าย discount อีก 50% ก็จะเหลือ32 บาท 50 สตางค์ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่วางโทรศัพท์ที่รัฐหยิบมานะคะราคาปลีกก็คือ30 บาทส่วนราคาส่งก็คือ22 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นหมวก Monday ของรัฐเองนะคะ มีความน่ารักนะรัฐเกิด Monday แล้วก็ได้ใบนี้มาพอดีนะคะ ราคาปลีกก็คือ129 บาทนะคะส่วนราคาส่งก็คือ95 บาทนั่นเองนะคะ แล้วเปิ้ลก็ได้มาอีกใบนะคะเป็นสี two-tone เหมือนกันนะคะพอรัฐบังคับให้ซื้อแบบ two-tone เราจะได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ของเปิ้ลจะเป็นปักคำว่า sun นะคะ นี่ แล้วก็ เปิ้ลได้เป็นกระเป๋าสไตล์เปิ้ลๆมานะคะ นี่นะคะ มีความเท่ เห็นไหมข้างหลังเป็นแบบใสๆเท่มากนะคะ ข้างหน้าเป็นกระเป๋าตาราง อันนี้ราคาปลีกอยู่ที่109 บาท แล้วก็ราคาส่งอยู่ที่ 75 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ 2 ชิ้นสุดท้ายที่ได้มานะคะ เป็นพรม อันนี้เป็นพรมที่รัดน่าจะไว้ในห้องน้ำนะคะ เพราะว่ามันเป็นพรมกันลื่นเนาะ ราคาปลีกของเขาก็คือ 80 บาทนั่นเอง ส่วนราคาส่งก็คือ 59 บาทนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่ เขาเรียกว่าภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าเปิ้ลบอกว่า เราต้องซื้อพรม มาวางตรงแบบหน้าโซฟาเอาไว้วางเท้านะคะ ก็จะได้เป็นพรม VBB มานะคะ นี่ค่ะ ทุกคน มันแบบใหญ่มาก นะคะ ยาวมากนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด 40 คูณ 120 เซนติเมตรนะคะ ราคาปลีกของเขาก็คือ 189 บาทนะ ส่วนราคาส่งก็คือ 120 บาทนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นของทั้งหมดที่รัฐซื้อมาจากร้าน moshi moshi นะคะ โดยเราใช้เงินไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ นี่เลยค่ะ 809 บาทนะคะทุกคน ไม่ถึง 1,000 บาทค่ะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปเปิดถุงนะคะ แบบนี้นะ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนิดนึงนะคะ รัฐจะได้รู้ค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน